สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของน้าเติมเนาะค่ะ เพื่อติดตามตัวเลขความฝันนำเพิ่นค่ะ และตอนนี้ก็มาพ้อน้าเติมแล้วค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดคอกตั๊กแตนค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเฮ็ดคอกตั๊กแตนเลี้ยงไว้กินเองค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พอดีมาพ้อเพิ่นเนาะค่ะเบิ่งในเพิ่นกำลังสาวหยุ่งสาวใหญ่อยู่ท่านผู้ชม ค่ะ น้าเติมเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีความฝันเนาะค่ะ นี่เป็นคลิปแรกของเพิ่นค่ะ เพิ่นฝันว่าลูกชายเพิ่นบอกเลขค่ะ บอกเลข3โตวค่ะท่านผู้ชมค่ะ และตัวเลขแนวทางความฝันของเพิ่นสิเป็นแนวใดสาวนิ้งกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของน้าเติมพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะไปค่ะสวัสดีค่ะน้าเติมค่ะ
สวัสดีครับน้าเติมครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ค่ะมาทางทีมงานก็มีโอกาสเนาะค่ะมาติดตามตัวเลขความฝันกับน้าเติมเป็นครั้งแรกคลิปแรกของเพิ่นค่ะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ตัวเลขเด็ดค่ะ จากความฝันเนาะค่ะ ก็เลยมาติดตามนำเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะน้าเติมฝันว่าจังไดนอเมื่อคืนนี้เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะฝันว่าลูกชายผู้น้อยบอกค่ะ
อืม
อืม
เพิ่นบอกสามตัว
ตัวใดคะ
910ค่ะ
910
ค่ะ910เนาะเป็นจังไดคือเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ ไอ้ในความฝันค่ะ เป็นจังไดฝันเป็นไปเป็นมาแนวใดคะ
ลูกชายเพิ่นบอกว่าตาคนที่ป่วยบอกค่ะ
อืมตาคนที่ป่วย
ตาคนที่บ่สำบาย
ครับ
อืมมา
ลูกชายได้5 ปี
ลูกชาย5 ปี
ครับ
อยู่ดีๆเพิ่นก็เว้าขึ้นมาเลยบ่คะ
แม่นค่ะอืม
อืมอันนี้น้าเติมฝันบ่คะ
ค่ะฝันว่าลูกชายบอก
อืม
ลูกชายหลาบอก
ค่ะ
อันตัวใดก็ครับย้ำใหม่เนาะครับ
910 ค่ะ
910 เนาะครับเนาะ910อันตัวเลขนี่ลูกชายเพิ่นได้มาแต่ไสล่ะครับ
เพิ่นบอกว่าตาคนที่ป่วยคนที่บ่สบายบอกค่ะ
อืมตาคนที่ป่วยบ่สบายเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วตาที่บ่สบายนี่เสียไปหรือยังครับผม
เสียแล้วค่ะ
โอ้เสียแล้วครับผมเนาะ
เสียเมื่อวันที่4ที่ผ่านมา
ขอแสดงความเสียใจเนาะครับเนาะจั่งใดต่อครับมีหยังเพิ่มเติมจากนี้บ่ครับ
พ่อค่ะ
แค่ฝันสั้นๆว่าฝันเห็นลูกชายมาบอกจังซี่บ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับลูกชายอายุ
5 ปี 4 เดือนค่ะ
5ปี 4เดือนเนาะครับเนาะครับผมก็ตัวเลขก็บ่ต้องแปลยากเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาเนาะครับผม
ปกติแล้วนี่ ลูกชายเคยอันนี้บ่คะเคยบอกเลขบ่
ครับเพิ่นเคยบอกเลขบ่ครับ
ในความจริงค่ะ
ในความจริงบ่เคยค่ะ
บ่เคยบอกจัก
บ่เคยบอก
แม่น
เทื่อแม่นบ่
แต่ว่าฝันเนาะครับเนาะฝันเห็นว่าเพิ่นบอกครับผม
ก็ ค่ะแต่ว่าฝันแต่ว่าก่อนสิฝันนี่เพิ่นก็บอกอยู่คำเดียวล่ะ910
ครับ
910
อืม
อืมแต่ก่อนที่สิฝันเพิ่นก็ได้เว้าอยู่แม่นบ่คะ
แม่นค่ะแล้วก็มาฝันอีก
แล้วก็มาฝันซ้ำอีก
ก็ฝันอีกฝันซ้ำอีกเนาะครับเนาะ
อื มแต่ว่า น้าเติมนี่ได้ถามลูกบ่คะว่า
บ่ค่ะ เพิ่นเว้าเอง
บอกเองเนาะครับเนาะ
เว้าเอง
ครับเด็กน้อยเนาะครับเนาะ
อืม
เพิ่นอาจจะมีเส้นเด็กน้อย
แต่ก็บ่ได้สอเพิ่น
บ่
ครับ
บ่ได้สอเนาะค่ะ
เด็กน้อยนี่จะมีเส้นเนาะครับเนาะเด็กน้อยนี่
ค่ะ
เป็นเด็กน้อยบริสุทธิ์ผ้าขาวเพิ่นสิมีเส้น สื่อสารกับ สิ่งที่ ผู้ใหญ่สื่อสารบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นอาจจะเห็นในสิ่งที่เฮาบ่เห็นครับผม ละ ไอ้คนที่ป่วยที่เสียนี่เพิ่นอายุจักปีครับผม
72ค่ะ พ่อใหญ่
72 ปีเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามาบอก
72ปี ครับ
แม่นลูกชายบอก
โอ้ เด็กน้อยแนมเห็นเนาะ
อืม
เพิ่นว่าตามาบอกเพิ่นบ่
เด็กน้อยสื่อสารได้
อืมเพิ่นว่าตาคนที่ป่วยบอกเพิ่นว่า
ครับ
โอ้
แสดงว่า
3 โตเลย
910เพิ่นว่า
910
910เนาะค่ะ
ครับผม
นี่ก็เป็นความฝันของน้าเติมเนาะค่ะฝันสั้นๆค่ะ
ครับ ฝันสั้นๆแต่ว่า
ท่านผู้ชม
ได้ใจความเนาะครับเนาะ
ค่ะฝันบ่ยาวเนาะค่ะค่ะ น้าเติมมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของน้าเติมเนาะค่ะที่ เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะนี่ก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่ถูกลอตเตอรี่นำกันเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้าเติมหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะเติมครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าเติมค่ะค่ะเลข3โตค่ะน้าเติมให้มาค่ะเพิ่นฝันว่าลูกชายเพิ่นบอกเนาะค่ะ910 910เลข2โตค่ะ7272เป็นอายุคนตายค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดวันที่16ตุลาคม2566ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าเติมเนาะค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังก็ให้ตัดเลนเนาะค่ะตัดไปตัดมาเด้อค่ะกลับหน้ากลับหลังค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้าเติมค่ะค่ะก็อย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกลับหัวนำในเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ